สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ แปดถึงสิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ภาพรวมนะคะ ชาวพิจิกสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สดใสนะคะ มีเรื่องให้เบิกบานใจเกิดขึ้นนะคะ ถ้ามีเคราะห์มีภัยหรือว่าสุขภาพแย่มาก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็ ให้ดูให้ดีนะคะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาเก่าๆเดิมๆเข้ามานะคะ แต่ถ้าใครที่เจ็บป่วยอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะสุขภาพดีขึ้น มีความสดใสมากขึ้น แล้วก็รักษาได้หายขาดแบบนั้นนะคะ เรื่องของการงานธุรกิจจะมีความราบรื่นลงตัวมากขึ้น ใครที่อยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ มองหางานใหม่ สอบต่อสอบแข่งขันต่างๆนะคะ มีเกณฑ์ได้รับความสำเร็จเหนือคู่แข่งนะคะ พบกับความก้าวหน้าในเรื่องของการงานอาชีพ มีการติดต่อเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จได้ค่อนข้างสูงนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะเมตตาชาวพิจิกเป็นพิเศษ การเงินมีเกณฑ์รับทรัพย์รับโชคนะคะ อาจจะเป็นทั้งเรื่องของเงินก้อนเงินมรดก เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน รายรับที่ไม่คาดฝันนะคะ โชคลาภฟุกๆ หรือว่ากำไรที่เข้ามาเป็นก้อนทำให้คุณได้กินได้ใช้อย่างเต็มที่ในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ อย่างที่กล่าวไป โดยรวมถือว่าสุขภาพจะดีขึ้นแข็งแรงสมบูรณ์มากขึ้น ชาวพิจิกอาจต้องระวังเรื่องของธาตุไฟ เรื่องของความใจร้อน โรคหัวใจความดัน หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของ น้ำร้อนลวกอะไรต่างๆแบบนั้นนะคะ ระบบย่อยอาหารในท้องด้วย คนโสดนะคะ สัปดาห์นี้ถ้าพบรักนะคะ มีเกณฑ์พบรักที่ถูกใจลงตัวแฮปปี้นะคะ เป็นพลังชีวิตให้กับคุณได้นะคะ ใครที่มีคู่แล้วนะคะ มีโอกาสมั่นหมายแต่งงาน พบปะผู้ใหญ่ครอบครัว ได้เจอกันนะคะ ใครที่อยากมีบุตรตั้งครรภ์นะคะ ก็มีเกณฑ์ได้รับสมาชิกเพิ่มในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ